nonny diary
สวัสดีค่ะทุกคนกลับหัวช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมากับการ Unbox ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่การ Unbox ทั่วไปเพราะว่าวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม mystery box นะคะ ราคา 2,000 บาทนะคะ คือแบบว่ากล่องนี้นะคะบอกเลยว่ามูลค่ามากกว่า 2,000 บาทแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นของจากร้าน Daddy the Muscle Academy นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่แบบขายของน่ารักปุ๊กปิ๊กอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน ในกล่องนี้ก็จะมีพวกแบบเครื่องเขียนแล้วก็สุ่มเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ของน่ารักน่ารักอีกเต็มเลย แล้วก็จะเป็นแบบพวกสินค้าใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าใน 2,000 บาทนี้นะคะ เราจะได้อะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ คือเป็นการ unbox พัสดุที่แบบลุ้นไปด้วยนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้านในเป็นอะไรนะคะ เพราะมันเป็นกล่องสุ่มใช่ไหม คือแค่กล่องก็น่ารักแล้วทุกคน ปุ๊กปิ๊กมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ เห็นหรือยัง นี่เดี๋ยวเราค่อยๆสุ่มขึ้นมาทีละชิ้นละก่อนเนาะ เห็นเขาบอกว่าจะมี 2 ราคานะคะ ก็คือ 1,500 บาท แล้วก็ 2,000 บาทนะคะ แต่วันนี้จะเป็น 2,000 บาทจุใจไปเลยนะคะ ทุกคน มาชิ้นแรก นี่ น่ารักมากทุกคนอันนี้คือเราอยากได้มานานแล้ว คือมันจะเป็นเหมือนแบบกระเป๋านะคะ ลายดอกไม้ คือสามารถใส่เครื่องสำอางใส่แบบเครื่องเขียนก็ได้นะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู เนี่ยลายน่ารักมาก แล้วก็จะมีแท็กตรงนี้ด้วยนะคะ เขียนว่า Daddy ตึง นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถจุของได้เยอะมาก เขามีช่องใส่2ช่องนะคะ ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นอย่างต่อไปกันดีกว่านะคะ ติ้ง โอ้ อันนี้เหมือนจะเป็นหมวกค่ะทุกคน เป็นหมวกแบบนี้ของ Daddy นะคะ เดี๋ยวเราแกะกันดีกว่า คือแค่แท็กเขาก็น่ารักแล้วอะดูดินี่ก็แบบเหมาะกับช่วงหน้าร้อนแบบนี้มากๆนะคะ เพราะว่าแดดประเทศไทยก็คือร้อนมาก อุ้ยเป็นสีชมพูนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ปักคำว่า Daddy ด้านบนนะคะ นี่ เดี๋ยวลองใส่เลยอุ้ยน่ารัก ชอบมากเลย คือเข้ากับเสื้อวันนี้มาก นี่ เป็นไงทุกคน ใส่แบบใส่พอดีเลยนะคะ ด้านหลังก็สามารถปรับขนาดได้นะเฮ้ยชอบมาก น่ารัก มีความแบบน่ารักปุกปิ๊กแล้วก็แบบช่วยกันแดดด้วยนะคะ เนี่ยใส่ไปเที่ยวก็ได้นะทุกคนดีมากๆเลย แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะ ด้านหลังก็ปรับได้ด้วยเนาะ เป็นหมวกสีชมพูแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นอย่างต่อมากัน อันนี้เป็นกางเกงนะคะ นี่ ได้กางเกงมาอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคน เนื้อผ้าดูแบบใส่สบายมากๆเลยอะเป็นกางเกงขายาวนะคะ อย่างนี้ นี่ แล้วก็ขาเป็นแบบขาบานอย่างนี้ด้วยนะคะ ด้านล่างเนาะ กางเกงตัวนี้นะคะ มูลค่า 990 บาทเลยนะคะ ทุกคน คือแบบแค่กางเกงตัวเดียวก็1,000แล้วอะนี่ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าใส่ด้วยนะ เดี๋ยวไว้เราเอาไปซักนะคะ แล้วก็ใส่ถ่ายรูปนะ เดี๋ยวจะลงรูปไว้ใน IG nonny.com_youtuber นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage nonny.com นะคะ ก็ไปติดตามกันได้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นเสื้ออีกแล้ว หุยเสื้อเนี้ยเป็นคอลเลกชันใหม่ด้วยนะคะ เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลย เป็นเสื้อไซส์ M นะคะ นี่สีเหลืองแบบนี้นะคะเฮ้ยคือเหมาะกับช่วงซัมเมอร์มากๆเลย เป็นเสื้อของ Daddy เลยเนาะ นี่ด้านหลังก็จะมีความเขียนว่าแบบ Daddy นะคะ อย่างนี้สลับกันไปเนาะ แล้วก็มีเป็นรูปพระอาทิตย์รูปหมี แล้วก็ดอกไม้นะคะ ซึ่งเป็นธีมที่แบบเหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยทุกคน โหเสียดายมากปีนี้คือไม่มีสงกรานต์คือถ้าใส่เล่นสงกรานต์จะแบบเท่มาก แล้วก็ใส่ไปทะเลใส่เป็นเสื้อคลุมอย่างเงี้ย แล้วก็เนื้อผ้าคือดีเลยอะใส่สบายด้วยนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปด้วยนะคะ มาค่ะ ยังไม่หมดนะทุกคน คือเรารู้สึกว่ามีของอยู่เต็มเลยอะ ดูดิ เรามาดูกันว่าเราจะเจอเครื่องเขียนหรือยัง อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นกระเป๋านะคะ อันนี้ราคา 490 บาทเลยนะทุกคนนี่ โห เท่าที่แกะมานี่ ตอนนี้น่าจะคุ้ม 2,000 บาทแล้วนะคะ แต่ว่าของยังไม่หมดเลยอะ เป็นกระเป๋าแบบพับเก็บได้อย่างนี้นะคะ คือเขาจะมีซองมาแบบนี้ แล้วเราก็สามารถพับได้ อุ้ยน่ารักมากทุกคน เฮ้ยดูนี่ เหมาะกับไปทะเลมากอันนี้ คือกระเป๋าจะเป็นเนื้อแบบลื่นๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากทุกคน ชอบว่าไว้ใส่ไปช้อปปิ้งหรือว่าใส่ไปเที่ยวไปทะเลได้หมดเลยนะคะนี่อย่างนี้ ค่ะ อย่างต่อไป จึง เป็น Post-it นะคะ อันนี้ราคา 120 บาทค่ะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Daddy นะคะ ลายน่ารักมาก แต่ว่ามันไม่ใช่สมุดฉีกนะทุกคน เป็น Post-it แบบนี้นะคะ ที่เราสามารถลอกแล้วก็แปะได้นะคะ นี่เลย น่ารักมากๆเลยสำหรับเครื่องเขียนนะคะ เราน่าจะแบบเข้าโหมดเครื่องเขียนกันแล้วเนาะ มา อย่างต่อไป คืออะไรอะ สติกเกอร์ค่ะ นี่ เป็นสติกเกอร์ที่แบบมีความเป็น glitter glitter ด้วยนะคะ อันนี้มูลค่า 80 บาทนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย เหมือนแบบภาพวาดสวยๆอย่างนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะ ลุ้นนะทุกคนแกะแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ รู้สึกว่าได้เยอะมาก ต่อมาอันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนสมุดนะคะทุกคน วิละลายน่ารักมากดูนี่ทุกคนคือจะเป็นเหมือนแบบแฟ้มเป็นสมุดเล่มเล็กแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูกัน ด้านในก็จะเป็นสมุดนะคะ จะเป็นแบบเส้นกริดเนาะ นี่อย่างนี้ ก็สามารถดึงห่วงแล้วก็เอากระดาษมาเติมได้ หรือว่าจะถอดกระดาษออกก็ได้นะคะ อันนี้เขาแถมเป็นแบบเหมือนซองซิปมาให้ด้วยนะคะ ด้านในเนาะ เราก็สามารถเกี่ยวกับห่วงตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ ไว้สำหรับใส่ของใส่สติกเกอร์น่ารักน่ารักเนาะ เป็นสมุดจดบันทึกที่แบบปุ๊กปิ๊กมากๆเลยทุกคน โอเคมาต่อไป อันนี้จะเป็น Post-it อีกแล้วนะคะทุกคนลายน่ารักมาก นี่เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะคะ สายรุ้ง อันนี้ก็มูลค่า 120 บาทเลยนะคะทุกคน ต่อมา เป็นอันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นพินนะคะลายหัวใจ อันนี้ราคา 120 บาทค่ะ โหทุกคนคือแกะแต่ละอย่างแบบหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้แบบรู้สึกคุ้มมากๆเลย นี่เป็นเหมือนเข็มกลัดนะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ ก็สามารถเอาไปห้อยกับกระเป๋าได้และลายน่ารักมากทุกคน คือแค่แพ็กเกจที่ใส่มาก็น่ารักแล้วอะดูดิ <laughs> ยังไม่หมดนะ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์อีกแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ทุกคน เป็นสติกเกอร์ลายหัวใจ อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันทุกคนค่ะ ราคา 100 บาท หมดแล้วเย้ ก็คือของที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ เยอะมากๆเลยมีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ หมวกเนาะแล้วก็เป็นเครื่องเขียนของปุ๊กปิ๊กจุกจิกน่ารักน่ารักต่างๆนะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับ 2,000 บาทนะคะ ใครที่แบบอยากได้เครื่องเขียนอยากได้ของปุ๊กปิ๊กแต่ไม่รู้จะสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสั่งกล่องสุ่มได้นะ เพราะว่ามันก็แบบได้คุ้มกว่าของราคาจริง ๆ อีกเนาะก็เดี๋ยวจะทิ้งชื่อ IG ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ สามารถไปกด follow กันได้เลยนะคะ แล้วก็มีของขายเยอะมากๆเลย หรือว่าจะไปช็อปได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox กล่องสุ่ม mystery box นะคะ ในราคา 2,000 บาทนะคะ คือได้ของแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากให้เรามาแกะกล่องสุ่มแบบนี้อีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการป้ายยาใหม่ๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย น่ารักมาก